รอบเดียวให้มันขึ้นตัวเลขก็พอแล้ว
ก็ย่างชิ้นนึงก่อนก็ได้ นะมั่วอยู่อ่ะ
อยากให้เขารู้ ก็เริ่มไปไหนวะ อ่ะขอโทษค่ะ
เฮ็ดดำยังไงที่เขาเขาดำไม่เลย
เออเนี่ยไปอบตใส่ชุดแบบนี้ยังดีสักหน่อย
ก็ต้องอะไรหรอกมันแก๊สน้ำมันเอาน้ำมัน
เนาะ ไม่ทุเรศเลยแบบเนี้ย
เอาลงกลางเลย
หรือว่ามันเป็นขายาวอะ
ใส่ขาสั้นเป็นเด็กกับโปโล
ไปตัดผมเด็กเลยเรียกเรียกคนตัดผม
ภูผาบอกอังกฤษทำไมไม่ไปอ่ะไม่ไปวันเด็กภูผาอยากให้ไป
ไปตัวเขาดู
เอาน้ำมันลงอีกเลย
โอ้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  ใส่แล้วแก้วแก้ว แกะเดียวก็มาซื้อมาเลย
โอ้เห็นเสีย แล้วก็เจ้าของ
เนี่ยเจ้าพ่อว่าผม ประเทศที่เราเปล่าเทมันสิบ่เย็น
แก้วมาแล้วอ่ะ
ข้าวไอ้นั่นอยู่ ซื้อให้เขาความแก้ว
กี้มันไม่ทำกับข้าวไปให้พ่อบ้างล่ะนะกี้
ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทำอะไร
ทำอะไรก็ไปให้เขากินหน่อยดินะ
ไม่มีไม่ได้ทำอะไร
ก็ทำให้เขาไปกินหน่อยดี
เมียเขาก็มี
เขาบ่นอยู่ไม่ไปหาเขานะ
ยังอยู่อีกหลายวัน
อยู่หลายวันก็มาถึงก็ไปหาเขามั่งดิ
เขาอยู่กับเมียเขาไม่ใช่เหรอ แล้วบ่นน้องทำไมอ่ะ
โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ถูกนะเดี๋ยวเยโอขึ้นแล้วจะบอกให้
ได้ไหม
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตั้งแต่เวลา สองโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกสจเขตสองอำเภอแม่วง
นะ
หนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์ของท่านนั้น
อ้าวทำไม ฮะ
ข้างหลังอะเก่งทำเป็นเก่งข้างหลังก็ทำเป็นแหลมๆก้นหอยอ่ะ
ไม่แหลมไม่เหลิมหรอก
เว้
มาเปิด
ถ้าเปิดตรงนี้มันใส่
ปวดขี้อ่ะ
น้ำไม่
ทำหลายจานแล้วพี่ โอ้โหทำไม
ตัดเลย เอ้ย ไม่ต้องจับ
เอาไปจับ
บ่ายพ่อตัดให้ตลอดเลยป่ะ ฮะ พ่อตัดให้ตลอดเลยนะ
เยอะโพด เอาเจ้ามากินเหรอ
เดี๋ยวมากดเสียงเยอะนะเพ่พอแล้ว
อ่ะกินอะไร
ปวดจุ่มปวดจุ่ม
เดี๋ยวกด
ปวดจุ่ม